สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ปาพามา ดูนะคะว่ามันมีปัญหาใดๆนะคะในการที่เราจะสมัครเรียนนะคะออนไลน์นะขอบอกก่อนนะคะว่าท่านสามารถที่จะสมัครเรียนนะคะออนไลน์ผ่านมือถือของท่านได้ทันทีเลยนะคะเพียงแต่ว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของทางโรงเรียนนะคะก็คือ charter.edu.au นะคะเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะเราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปตรง enrollment นะคะเมื่อ enrollment หน้าเพจ enrollment มาแล้วนะคะให้เราเลือกวิชาก็คอร์สที่เราอยากที่จะเรียนนะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นเราจะเลือกตรงที่เป็น Cert 3 Individual Support นะคะเสร็จเข้าไปปุ๊บนะคะให้มันโหลดแป๊บหนึ่งนะ แล้วมันก็จะไปเป็นหน้าที่ว่ามันจะมี detail นะคะเกี่ยวกับรายละเอียดนะคะของคอร์สที่เรากำลังจะลงเรียนต่อไปนะคะให้เราคลิกตรงคำว่า enroll นะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เลือก วันที่ที่เราจะเรียนนะคะอันนี้นะคะมาดูเห็นไหมเนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนังสือแบบว่าซ้อนๆกันอยู่นะคะวิธีการแก้นะคะก็คือให้เราเอียงโทรศัพท์นะคะให้เป็นแนวนอนนะคะเมื่อไหร่ที่เราเอียงโทรศัพท์ไปเป็นแนวนอนแล้วเราก็จะสามารถเห็นข้อมูลทั้งหมดได้ง่ายเลยนะคะทีนี้เวลาที่เราเลือกคอร์สเสร็จปุ๊บนะคะเราสามารถที่จะกดคลิกค่ะเข้าไปในคอร์สที่เราต้องการได้เลยนะคะคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บนะ มันก็จะเข้าไปในหน้าเพจของทางโรงเรียนนะคะเราสามารถใช้บัญชี Google นะคะ Apple Facebook นะคะหรือบัญชีอีเมลตัวอื่นก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย